สวัสดีครับผม Yurikung gaming นะครับ วันนี้ผมก็จะมาตีบอสหุ่นยนต์ริมะนะครับผมก็เป็นกิจกรรมพิเศษเนาะ คือมันเป็นบอสที่แบบตีได้แค่หนึ่งวันเท่านั้นนะครับผม อ่า ซึ่ง บอสกิจกรรมก็คืออ่าบอสไอตัวหุ่นยนต์ริมะนี่แหละนะครับ อ่า ก็ประมาณนั้นเลย โอเค ก็คือมันก็ต้องตีบอสให้ตายภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้เท่านั้นนะครับ แต่บอสในส่วนของบอสนะครับผมก็คือช่วยกันตีนะ ในส่วนนี้คุณก็ต้องใช้ทีมเวทนะ ทีมเวทมันก็จะใช้ได้ดีกว่านะครับผม ซึ่งผมไม่มีเนเนกาปีใหม่ ซึ่งผมก็ต้องพึ่งทีมกายภาพทีมเดียวนะครับผม อ่า ประมาณนั้นแหละ แล้วก็คือมันเป็นบอสที่แบบใช้ อ่า คนละเจ็ดรอบนะครับผมก็คือ เอ่อตีคนละเจ็ดรอบนะ คือช่วยกันตีอ่ะ อ่า หรือสิบรอบก็ว่าได้นะครับ อ่า มันจะมีคนที่ตีไปแล้วอยู่นะครับผม อ่า มันก็ดูได้นะ โอเค อ่าอันนี้คือผมใช้ทีม มีทีมที่แบบผมใช้ อ่า คือทีมกายภาพส่วนใหญ่นะครับผม ทีมเมทก็ผมไม่ค่อยได้ใช้หรอกเนาะ ประมาณนั้นแหละนะครับผม โดยส่วนใหญ่แล้วอ่ะคือทีมเวทมันจะตีได้ดีกว่า แต่ว่าทีมกายภาพนั้นก็โหดเช่นเดียวกันนะครับผม อ่า มันก็ อ่า แบบว่า มันก็ตีได้เลยก็ว่าได้นะ บางคนใช้ทีมเวทนะครับผม ทีมเวทตีดีจริงนะ แต่ว่าผมไม่มีเนติกะนะครับผมปีใหม่ เนติกะปีใหม่ผมไม่ได้เลยนะ อ่า ในส่วนนี้คือไม่มีเนติกะปีใหม่เนาะ อ่า ก็ อ่า ผมก็จัดทีมแบบ อืม ลวกๆไปนะครับ อ่า โอเค ก็ นะครับ อืม ก็ทีมเวทนะครับผมไปทีมหนึ่งแล้วเนาะ อ่า ในส่วนนี้นะครับ โอเค มา จัดทีมใหม่กันเลย ก็มันก็จะมีรถเกาะนะครับผมในทีมนะ รถเกาะสองตัวนะครับ ก็มีคริสติน่ากับ อ่า มาโคโตะนะครับ โอเคนะครับ ผ่านไปแล้วอีกทีมหนึ่งนะ อ่า อันนี้คือทีมกายภาพนะครับผมที่ผมแนะนำจัดนะครับ ตีได้กี่ล้าน สิบเอ็ด ล้านนะครับ อ่า ก็มาจัดทีมต่อไปกันเลยนะครับ อ่า ทีมก็มันก็จะประมาณนั้นนะครับผม อืม โอเค ก็มันก็จะมีตามนี้เลยนะฮะ มาเร่งความเร็วดีกว่า โอเคนะครับ ก็ อ่า ประมาณนั้นนะครับผม โอเค ก็ตามนั้นนะครับผม บอสเลือด ยี่สิบสองล้านได้ damage นะครับผม ก็คือ อ่า เยอะพอสมควร ไปจัดทีมต่อไปกันเลยนะครับผม โอเค ทีมก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็จะมีน้องอ้อยมาด้วยนะฮะ อ้อยล่างโรงเรียนเนาะ โอเค เริ่มเร่ง speed กันเลย อ่า โอเค ในส่วนนี้มันก็จะประมาณนี้นะฮะ จบไปละ โอเค ก็ได้ damage ยี่สิบหก ล้านนะฮะผม อ่า ไปจัดทีมต่อไปกันเลยนะครับผม โอเค ทีมก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็ส่วนใหญ่ก็เอารถเกาะไปดีกว่านะครับผม ถ้าเน้นทีมกายภาพเนาะ โอเค โอเคนะครับ damage ก็จะได้เท่าไหร่ ประมาณ ยี่สิบห้า ล้านกว่านะครับผม ถ้าผมประมาณจริงๆนะ ยี่สิบห้า ล้านนะครับผม อ่า มาเริ่มกันเลย โอเค ทีมก็จะประมาณนี้นะฮะ อ่า มาเริ่มกันเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม อ่า ก็ช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิป ไม่ได้หมายความว่าอะไรนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาลงคลิปคลิปเก่าๆให้เนาะ อ่า โอเค เริ่มกันเลย ก็ช่วงนี้ผมไม่ว่างด้วยนะครับผม อ่า ทีมก็จะประมาณนี้นะ ทีมต่อไปนะครับผม ทีมเวทด้วย กายผสมเวทนะ อ่า ก็เดี๋ยวค่อยอธิบายทีหลังก็แล้วกันนะ โอเค บอสก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม อ่า ก็สำหรับวันนี้ผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะ กด subscribe ให้ถึง ห้าสิบ Subscriber ผมจะไลฟ์แจก ไอ ดี หนึ่ง ไอ ดี นะฮะ อ่า ไอ ดี เป็นคอนเน่เนาะ ก็ขอขอบคุณที่มารับชมกันนะครับ ขอบคุณครับ